ครับจากที่ ได้ซื้อไปประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหม ก็ ลุยฝนนะฮะโคราชฝนตกเยอะ นะครับ ADV 350 ก็ การขี่นะครับก็สนุกสนานดีนะครับแต่ ในช่วงของฝนตกนี้ไม่สนุกเลยนะครับเอารถยนต์ไปแทนนะฮะ ก็ปัญหาที่พบนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับในส่วนของปัญหาที่พบนะครับก็โช้ค นิ่มดีนะครับขับแล้วโอเคเลยนะฮะ รถก็ ไม่ แสดงผลในส่วนของ ปัญหาใดๆนะฮะ แล้วก็ขี่ลุย ฝนลุยโคลนนี่สนุกเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะ เป็นอะไรที่แนะนำเลยตัวนี้ก็ไปติดตัวกล่องนะครับ บล็อกไว้ใส่พวกสัมภาระต่างๆนะฮะ นะครับก็ อันนี้ก็มี ผ้าเตรียมไว้เช็ดโดยเฉพาะเลยนะฮะ จอก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้ดี นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันฮะ ครับก็ลองฟังเสียงนะฮะ หน้าจอก็สว่างดีนะ ครับก็ไม่ได้แต่งท่อใดๆนะเพราะว่ากลัวตำรวจ <laughs> เรียกนะ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ